อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเร็วว่า งาดำมีประโยชน์มากมาย แต่ถ้าเรากินไม่ถูกวิธี หรือเราไม่รู้สิ่งเหล่านี้ มันก็จะทำให้ร่างกายของเราไม่ได้รับประโยชน์เต็มที่ แล้วสิ่งเหล่านี้มีอะไรบ้าง มาฟังพร้อมพี่ปลาเลย ลุยกันเลยค่ะ การบริโภคงาดำให้ได้ประโยชน์และปลอดภัย จะได้ผลดีต่อสุขภาพมากที่สุด แล้วจะกินยังไงล่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูก่อนว่า งาขัดสีกับงาไม่ขัดสีเป็นอย่างไร จริงๆแล้วพี่ปลาอยากจะพูดย้ำเลยนะคะ งาที่เราเห็นวางขายตามท้องตลาดทั่วไปจะมีอยู่2ชนิดคือ งาที่ขัดสีแล้วกับงาที่ยังไม่ขัดสี ซึ่งเราสังเกตดูได้ง่ายๆด้วยตาเปล่า อ้าว แล้วสังเกตอย่างไร พี่ปลามีคำตอบให้มาดูกัน งาที่ผ่านการขัดสีแล้ว เปลือกหุ้มงาด้านนอกจะถูกเอาออกไปแล้วทำให้เหลือเฉพาะเนื้องาสีขาว งาลักษณะนี้จะมีสีขาวนวลสม่ำเสมอเท่าๆกัน ดูแล้วสวยงามจึงเหมาะสำหรับการนำไปประกอบอาหารเพื่อให้ได้ประโยชน์ในเรื่องของความสวยงามและความน่ารับประทาน งาที่ยังไม่ผ่านการขัดสีจะยังคงมีเปลือกหุ้มเป็นสีต่างๆอยู่เช่น งาดำก็จะมีสีดำ งาขาวก็จะมีสีเหลืองคล้ายงาช้าง ซึ่งเราสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่ากล่าวคือ สีของงาก็ยังเป็นสีดั้งเดิม และสีก็จะไม่สม่ำเสมอกันไปทั้งหมด งาดำก็จะเป็นสีดำ แต่งาทุกเมล็ดถึงแม้จะเป็นสีดำ แต่ก็ไม่ใช่สีดำในระดับที่เท่ากัน สังเกตดีๆนะคะ งาบางเมล็ดก็ดำเข้ม บางเมล็ดก็ไม่ได้งามเข้ม เราต้องสังเกตดีๆค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ แน่นอน ประเด็นสำคัญของงาขัดสีกับงาไม่ขัดสีคือ คุณค่าทางอาหาร บอกได้เลยว่างาไม่ขัดสีมีคุณค่าทางอาหารมากกว่างาขัดสี คราวนี้เรามาดูกันสิว่าแล้วเราจะเลือกซื้องาดำอย่างไรล่ะให้ได้เป็นงาดำที่ดีมาดูกันเลย แน่นอน งาดำดิบสีดำไม่เท่ากัน แต่ถ้าขัดสีแล้วเนื้อจะเป็นสีขาวเหมือนกันหมดไม่ว่าจะสีไหน การเลือกงาดำทำได้ไม่ยาก วิธีการก็คือ 1. เลือกซื้องาที่ยังไม่ขัดสีมาบริโภค จะดีกว่างาที่ขัดสีแล้ว 2. ส่วนมากแล้วบอกเลยว่า งาดำนี่เราหาซื้อได้ง่ายๆ ทั่วไปในท้องตลาด หากก็ซื้อเราจะซื้อเราก็ต้องดูว่าวันผลิตและวันหมดอายุเป็นอย่างไร 3. เลือกซื้องาดำอินทรีย์หรือปลอดสารเคมีจะปลอดภัยต่อร่างกายและสุขภาพดีกว่ามากเลย 4. อันนี้พี่ปลาบอกเลยถ้าเราสามารถดมได้แน่นอนของสดๆใหม่ๆย่อมไม่มีกลิ่นเหม็นหืน งาเป็นพืชที่มีส่วนประกอบเป็นน้ำมันอยู่ค่อนข้างมาก หากงาไม่สดหรือเก่าแล้ว น้ำมันในงาจะทำปฏิกิริยากับอากาศทำให้มีกลิ่นหืน หรืออีกในหนึ่งงาอาจจะไม่ได้เก่า แต่คนขายเก็บรักษาไม่ดี โอ้โห บางทีถูกความชื้น ถูกฝุ่นละอองถูกอะไรมากๆ ก็จะมีกลิ่นหืนได้ ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากๆ แคลเซียมกับงาดำ หลายคนถามคำถามนี้กับพี่ปรางมามากมาย วันนี้มีคำตอบค่ะ งาดำและงาสีอื่นๆ เป็นพืชที่มีแคลเซียมสูงมาก โดย 80% ของแคลเซียมจะอยู่ในเปลือกหุ้มของงา และอีก 20% ของแคลเซียมจะอยู่ในเนื้องา อย่างไรก็ตามพี่ปลาบอกเลย แคลเซียมที่อยู่ในเปลือกหุ้มของงาจะอยู่ในรูปของสารประกอบแคลเซียมที่เรียกว่าแคลเซียมออกซาเลต ซึ่งเป็นแคลเซียมที่ร่างกายนำไปใช้ยาก อันนี้พี่ปลาไม่ได้พูดเองนะ แต่เป็นผลการทดสอบในห้องทดลอง แต่ก็ไม่สามารถสรุปได้ว่ามันนำไปใช้ได้ยากจริงๆ เพราะการกินอาหารและพื้นฐานของร่างกายแต่ละคนเนี่ยต่างกัน พี่ปลาอยากจะบอกว่างามีแคลเซียมเป็น 8 เท่าของนมวัวในน้ำหนักที่เท่ากัน จึงจัดได้ว่าเป็นอาหารที่มีแคลเซียมสูงมากๆ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่ต้องการบำรุงกระดูกและข้อ ผู้ที่ต้องการชะลอความเสื่อมของกระดูกและข้อ เช่นผู้ป่วยกระดูกพรุนข้อเสื่อมแนะนำงาดำเลยค่ะ แน่นอนงาดำคั่วอย่างไร การคั่วงาดำก็ไม่ใช่สิ่งที่แปลกใหม่ แต่ประเด็นสำคัญคือคั่วอย่างไรให้มีคุณค่าทางอาหารเหลืออยู่มาก อันนี้สำคัญจริงๆ เราจะคั่วงาดำนานเท่าไหร่ดี เพราะปกติกินแบบดิบ ถ้าใครกินดิบนะคะ หลักการการคั่วงาดำที่สำคัญคือคั่วงาแค่พอมีกลิ่นหอม ใช้ไฟอ่อนๆเพื่อป้องกันงาไหม้ เพราะงาไหม้นอกจากจะเสียคุณค่าทางอาหารไปมากแล้ว ยังมีสารพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ ซึ่งแทนที่เราจะได้สารต้านอนุมูลอิสระแบบเต็มๆจากการกินงาดำ กลับได้สารพิษจากการเผาไหม้ไปด้วย ซึ่งอันนี้ไม่ดีจริงๆเลย บอกเลยว่าการคั่วงาจะทำให้ปริมาณแคลเซียมในงาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดยที่ถ้าเราคั่วงาที่ไม่ได้ขัดสีปริมาณแคลเซียมในงาจะเพิ่มขึ้นประมาณ 2% แต่ถ้างาที่เราคั่วเป็นงาที่ขัดสีแล้ว ปริมาณแคลเซียมจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวหรือคูณ 2 เลยทีเดียว เอาแล้วคราวนี้เรามาดูเลยว่า การคั่วงาดำสรุปง่ายๆคือ ถ้าเราคั่วดีๆ จะช่วยเพิ่มกลิ่นหอม ปริมาณแคลเซียมและความ อร่อย จะทำให้งาดำเนี่ยน่ากินมากขึ้น แต่ต้องระวังไม่คั่วให้ไหม้อันนี้สำคัญจริงๆ คราวนี้จะกินงาดำอย่างไรล่ะให้ประโยชน์เต็มๆมาฟังกันเลย ข้อที่ 1 กินงาดำแบบไม่ขัดสี อันนี้บอกไปแล้ว เพราะว่างาที่ไม่ขัดสีจะมีคุณค่าทางอาหารสูงกว่างาที่ขัดสีแล้ว 2. กินงาดำดิบ งาดำดิบจะมีคุณค่าทางอาหารเนี่ยสูงกว่างาคั่ว อีกทั้งยังหลีกเลี่ยงสารพิษที่เกิดจากการนำงาเนี่ยไปผ่านความร้อนได้ด้วย 3. บดงาดำก่อนบริโภค เปลือกหุ้มของงาดำเป็นไฟเบอร์ที่ร่างกายไม่สามารถย่อยได้ หากเราต้องการบริโภคงาดำให้ได้ประโยชน์ เราต้องบดงาดำก่อนกิน ร่างกายจึงจะสามารถย่อยและดูดซึมสารอาหารจากงาดำไปใช้ได้ โอ้โหพี่ปาหนูไปซื้องาดำมาเยอะแยะ หนูบดทิ้งเอาไว้แล้วใช้กินได้ไหมอ้าวพี่ปามีคำตอบต้องฟัง เราจะกินงาแล้วค่อยบดดีกว่าค่ะ เพราะอะไร งาดำหรืองาสีอื่นๆหากบดแล้วเก็บไว้ใน กระป๋องหรือที่ไรก็ตามจะสูญเสียคุณค่าทางอาหารได้ง่าย เพราะเนื้องามีโอกาสสัมผัสกับอากาศและความชื้นภายนอก ส่งผลให้คุณภาพของงาลดลง รวมถึงอาจขึ้นเชื้อราได้หากเราเก็บไม่ดีพอ เอาแล้วตอนนี้จะทำยังไงดีล่ะพี่ปลาเราต้องเก็บในที่ที่ไม่โดนฝุ่น ไม่ทำให้งามเนี่ยมันเสียมากขึ้นโดยเร็ว เอาแล้วเราจะเก็บรักษางาดำอย่างไรล่ะพี่ปลามีคำตอบมาฟังกันเลย แน่นอน การเก็บรักษางาดำ เนื่องจากงาดำเหม็นหืนและเสื่อมคุณภาพได้ง่าย การเก็บรักษาจำเป็นต้องเก็บไว้ให้พ้นความชื้น อากาศ ความร้อนและแสงแดด เราสามารถเก็บงาดำที่ไม่ขัดสีไว้ในขวดโหลที่มีฝาปิดมิดชิด เพื่อไม่ให้อากาศเข้าและวางไว้ในตู้กับข้าวหรือชั้นอะไรก็ได้ที่ไม่ชื้นไม่ร้อนและไม่ถูกแสงแดด งาที่ขัดสีแล้วการเก็บรักษาจะต่างออกไปเพราะเปลือกหุ้มซึ่งเป็นเกราะป้องกันการเสื่อมคุณภาพถูกนำไปแล้ว ทำให้งาลักษณะนี้เสื่อมคุณภาพและสูญเสียคุณค่าทางอาหารได้ง่าย การรับประทานงาดำเราจะต้องเก็บไว้ในสิ่งที่สามารถ เอานำมาใช้ได้อ่างง่ายๆเลย คนที่ดูแลในเรื่องอาหารสุขภาพก็แนะนำให้เก็บไว้ในตู้เย็นหรือช่องฟรีซถ้าจะนำมาทำอาหารหรือนำมาบริโภคค่อยนำมาทีละส่วน จะช่วยรักษาคุณภาพของงาได้ดีมาก ที่สำคัญ การบริโภคงาดำให้ได้ประโยชน์มากที่สุดใช้หลักการง่ายๆ คือ งาไม่ขัดสีกินสดคั่วได้แต่อย่าไหม้ บดก่อนปริมาณเพียงพอต่อวัน อันนี้หมายความว่าไงเราจะไม่เก็บหรือทำงาไว้เยอะๆ ถ้าเราเก็บไม่ดีจะมีกลิ่นหืน อันนี้สำคัญมากๆ พี่ปลาถึงอยากจะบอกทุกคนว่าสุขภาพเราสำคัญการบริโภคสิ่งต่างๆก็ต้องเลือกและคัดสรรให้ดี